สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องไทยพวนกันต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่คุยกันเรื่องภาษาพวนนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อย วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องเอกลักษณ์ของไทยพวนนะครับ ไทยพวนก็เหมือนกับไทยทั่วไปนะฮะ ไทยเวียง ไทยทรงดำ ไทยยวนนะฮะ เขาก็จะมีเรียกว่าเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย อาหารประเพณีวัฒนธรรมภาษานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นภาษาเนี่ยแต่ถ้าเกิดภาษาเนี่ยถ้าเราไม่พูดกันก็ไม่รู้ว่าเป็นไทยอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นไทยทรงดำ ไม่รู้ว่าเป็นไทยพวน ไทยเวียง ไทยยวน แต่ว่าสำหรับไทยพวนเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องโครงสร้างทางเอกลักษณ์ที่คล้ายๆกัน เราจะพูดถึงจุดที่มันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของไทยพวนโดยเฉพาะ คือมองเห็นปั๊บก็จะรู้เลยว่าไทยพวน ที่ผมสะพายอยู่เนี่ยครับ ไม่ใช่แบบผ้าแบบครูสลา ครูสลานักแต่งเพลงชื่อดังนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือสัญลักษณ์ของไทยพวนนั่นก็คือย่ามแดงนะครับ ย่ามแดงจากเชียงขวางนะครับ สัญลักษณ์ของไทยพวนเนี่ยในเชียงขวางนั้นก็ยังมีอยู่ คือเด็กๆในเชียงขวาง เด็กนักเรียนในประถมในเชียงขวางเนี่ยก็ยังสะพายย่ามแดงไปโรงเรียนกันทุกวันนะครับ เห็นปั๊บนะฮะ ที่ประเทศลาวเห็นย่ามปั๊บจะรู้ว่าอ๋อพวกนี้พวกไทยพวนนะครับ ส่วนในเมืองไทยเนี่ยนะย่ามแดงเนี่ยได้สูญหายไปนะครับ สูญหายไปประมาณสัก 40 ปีที่แล้ว คือคนพวนนั้นไม่นิยมย่ามแดง สะพายกระเป๋าหนังอะไรไปหมด เห็นย่ามแดงนั้นล้าสมัยนะครับ 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพลอากาศ ท่านพลอากาศโทปุ่น วงศ์วิเศษนะ ท่านก็จะบอกไว้ว่าตอนเด็กๆท่านก็สะพายย่ามแดงนะครับ น่าเสียดายจริงๆครับ ไอ้นี่คือเอกลักษณ์ของไทยพวนที่แท้จริงนะครับ ถ้าเป็นเสื้อนะครับ จะเป็นเสื้อปัดเสื้อป้าวของไทยพวนเนี่ยนะครับ ก็เป็นเสื้อที่ร่วมสมัยใช้ด้วยกันในกลุ่มคนไทย ยวนจีน เสื้อป้าวก็คือเสื้อมังกรหยกแบบหนังจีนครับ ของไทยพวนก็จะอาจจะแตกต่างกันด้วยสี ใช้สีครามเท่านั้นเอง ลวดลายก็ <coughs> ผสมผสานกัน แต่รูปทรงนั้นคล้ายกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะมา <coughs> ขออภัยนะครับ โดนฝนนะ วันนี้ก็จะมาขอชวนเชิญให้ไทยพวนเนี่ยได้ใช้ย่ามแดงเป็นสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะไปงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ งานร้อยใจไทยพวน งานชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย หรือไปทำบุญวันพิเศษ ประเพณีวัฒนธรรมของไทยพวนเนี่ย ขอให้ติดย่ามแดงไปด้วย โดยย่ามแดงนี้เนี่ยเราจะใช้เอกลักษณ์ลวดลายแบบสุโขทัย แบบสีสัตว์ หรือจะใช้ผ้าลายมัดหมี่อะไรก็ได้ที่เป็นแบบลายของคนพวนนะครับ ก็จะทำให้มีกลุ่มมีก้อน แล้วก็ยึด ประเพณีย่ามแดงของไทยพวนไว้ต่อไปนะครับ อย่างที่เมืองเชียงขวางนั้นนะตอนนี้ประเพณีอื่นๆนะเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ก็ดูเป็นไทยดูที่ไทยพวนเนี่ยเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่าที่นู่นนั้น นะได้สูญหายสาบสูญกันไปหลายสมัยนะครับ หลายสมัยเลยโดยเฉพาะสมัยปราบฮ่อสมัยร.5นี่ก็ไม่มีเอกสารอะไรเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นประเพณีต่างๆ ก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับ ทางนู้นก็พยายามมาดูที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เสนอเอกลักษณ์ หรือสัญลักษณ์ของไทยพวนก็คือย่ามแดงนะครับ ย่ามแดงนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่าน ที่มีจิตใจเป็นพวนและอยากรักษาอนุรักษ์ของพวนนะครับ ก็คือใช้ย่ามแดง สะพายนะครับ จะเรียกว่าถุงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ให้เป็นย่ามแดงส่วนลวดลายนั้น จะใช้ลวดลายแบบสีสัตว์ครับที่มี 8-9 ลาย หรือใช้ลวดลายแบบ มัดหมี่แบบลพบุรีหรือที่ต่างๆ ที่เป็นพวนเนี่ยครับขอให้เป็นย่ามแดง แล้วก็มีสัญลักษณ์พวนไว้สักนิดนึงนะครับ หรืออย่างน้อยสุดก็มีตราเครื่องหมายพวนแบบที่ท่านอาจารย์ประหยัดองค์ดำออกแบบไว้ให้ใส่เข้าไปได้นะครับ วันนี้เสนอ เอกลักษณ์ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของไทยพวน ที่ในประเทศไทยนั้นกำลังสูญหาย ย่ามแดงของไทยพวน สวยสดงดงามครับ ผมเองก็ใช้สะพายเป็นประจำ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ย่ามแดงแล้วเจอกันครับ